只此今生就这样已足够。
ตอนที่102ฤดูวสันต์ปีหน้า ดอกไม้ผลิบาน ย่างเข้าฤดูหนาว ภายนอกหนาวเหน็บ อากาศแห้งแล้ง ใบไม้ใบหญ้าเหลืองเฉา ได้พบความเขียวขจีเพียงเล็กน้อยนับว่าน่ายินดีเป็นพิเศษ สามคนจูงม้ามาหยุดยังริมน้ำแห่งหนึ่ง ควบม้าตัดตรงขึ้นเหนือไป จากที่นี่อีกประมาณ3 วันก็จะมองเห็นเมืองหว่าจู สีเฟิ่งเหนียนยอบตัวลง วักน้ำขึ้นมาตอบแปะบนใบหน้า ก่อนพ่นลมหายใจออกยาว สุยเสียกูที่ไม่รู้เรื่องทางการทหาร เอ่ยถามไปตามสะดวกว่า สมองของพวกป่าเถื่อนทางเหนือบวมน้ำแล้วหรือ เหตุใดไม่ปักหลักทางชายแดนตอนต้นฤดูสารท ชนเผ่าเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนที่อาศัยตามเส้นทางน้ำ มิใช่ว่าบุกจงหยวนเพื่อแย่งชิงผลผลิตที่เก็บเกี่ยวตอนฤดูสารทหรอกหรือ พอถึงฤดูหนาวอากาศหนาวเหน็บ ยังจะแย่งชิงอันใดกัน สีเฟิ่งเหนียนอดยิ้มไม่ได้ ฐานไถผิงจิ้งอธิบายเสียงเรียบเฉยว่า ที่ท่านว่ามาเป็นแค่สถานการณ์ทั่วไป อันที่จริง ชนเผ่าเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนส่วนมากบุกลงใต้ตอนฤดูหนาว เพราะลำธารจับตัวเป็นน้ำแข็ง ทหารม้าเดินทางได้ราบรื่นไร้อุปสรรค ปลายรัชศกตาเฟิง พวกป่าเถื่อนทางเหนือก็อาศัยช่วงนี้บุกเข้าตอนกลางของจงหยวน สีเฟิงเหนียนเอ่ยเสริม ชนเผ่าเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนกับจงหยวนที่เพาะปลูกทำนา มีความสัมพันธ์แบบหมาป่ากับพยัคฆ์ อำนาจการรุกเป็นของฝ่ายจงหยวนมาโดยตลอด ทุกครั้งที่ฝ่ายจงหยวนอยู่ในช่วงต่อระหว่างความรุ่งเรืองและตกต่ำเหมือนลูกพยัคฆ์ พยัคฆ์ป่วยหรือพยัคฆ์ใกล้ตาย จนเผยความเหนื่อยล้าให้เห็น ตอนนั้นพวกป่าเถื่อนทางเหนือจะแข็งกล้าที่สุด ทุกครั้งที่จงหยวนเกิดความวุ่นวายภายใน พวกป่าเถื่อนทางเหนือมักฉวยโอกาสปล้นชิงตามไฟคอยซ้ำเติม แต่จะกล่าวไป ตั้งแต่สมัยต้าฉินจนถึงหลี่หยาง ราชวงศ์ของจงหยวนกดดันปราบปรามพวกป่าเถื่อนทางเหนือมากกว่า พึงทราบว่าตอนนั้น ประวัติศาสตร์ของต้าฉินบันทึกไว้ว่า5ทหารป่าเถื่อนเทียบกับ1ทหารฉิน ช่วงรุ่งเรืองที่สุดของสมัยต้าเฟิง พงศาวดารบันทึกไว้ว่า ทหารป่าเถื่อนได้ความแหลมคมจากฉิน3ทหารป่าเถื่อนเทียบเท่า1ทหารตาเฟิง หมายความว่า ตอนนั้นชนเผ่าเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนทางเหนือได้รับวิทยาการมากมายจากต้าฉิน แต่กำลังการรบของทหารป่าเถื่อน3นายถึงเทียบเท่าทหารตาเฟิง1นาย เพียงแต่ว่าถึงปัจจุบันนี้ เป่ยหมังรับราษฎรอพยพสมัยชุนชิวไว้นับไม่ถ้วน กองทัพจงหยวนที่กล้าสู้รบและมีจำนวนพอๆกันกับเป่ยหมัง คาดว่า มีกระทัพเจ้าอี้กวางลิงอ๋องและเจ้าปิงเยียนชื่ออ๋อง สุยเสียกูอดถามไม่ได้ ราชวงศ์หลีหยางรวบรวมจงหยวนเป็นหนึ่ง ยังไม่ยิ่งใหญ่เก่งกล้าพออีกหรือ ไหนว่าความแกร่งกล้ารุ่งเรืองของหลีหยางล้ำหน้ากว่าตาเฟิง ไล่ตามต้าฉินไปติดๆไม่ใช่หรือ สีเฟิงเหนียนหัวล่อลั่น หากว่าช่วงแรกที่โอรสสวรรค์ในตอนนี้ขึ้นของราช ไม่รีบร้อนแสดงพระปรีชาสามารถด้านพิชัยยุทธแก่โลกลา ไม่รบกับเปยมังหลายครั้งแต่มุ่งมั่นสลายกำลังของแปดแคว้นชุนชิว เช่นนั้นต่อไปการต่อสู้ระหว่างพยัคฆ์หลีหยางและหมาป่าเปยมัง จะมีหรือไม่มีทหาร30 หมื่นของเปยเหลียงก็ไม่สำคัญ ทหารเปยเหลียงอย่างมากก็แค่เติมบุปผาบนผ้าดิ้น สุยเสียกูทะลึงตาโต แล้วฮ่องเต้แซ่เจ้านั่นสมองบวมน้ำหรือว่าตอนนั้นไม่มีนักวางแผนวางกลยุทธ์คอยช่วย สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างจนใจ ตอนนั้นโอกาสแพ้ชนะระหว่างหลีหยางและเปยมังอยู่ที่ 50-50 ผู้ใดกล้าโน้มน้าวทรงเดช ยิ่งกว่านั้น ลึกๆในพระทัยโอรสสวรรค์สกุลเจ้าทรงอยากสร้างความชอบทางการทหาร เพื่อสยบแม่ทัพเลื่องชื่อสมัยชุนชิวกลุ่มใหญ่ ที่ท่านพ่อข้าและกู้เจี้ยนถังเป็นผู้นำเรื่องราวและผู้คนในโลกลา ไหนเลยแบ่งแยกขาวดำถูกผิดได้กระจ่างชัดแจ้ง อย่างข้าเป็นบุตรของสีเซียว ในสายตาข้า สีเซียวย่อมเป็นอ๋องต่างแท้ที่ยิ่งใหญ่มีความชอบมากมาย ในสายตาของรัชทายาทเจ้าจ้วนหรือพวกองค์ชาย โอรสสวรรค์ตอนนี้ ยังเป็นฮ่องเต้ที่ขยันบริหารปกครองบ้านเมืองและห่วงใยประชาราษฎร์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ ตอนนั้นเจ้าข่ายจะสังหารข้าที่บึงอ ข้าเองก็จะไปดักสังหารเขาที่ด่านเทียเหมิน ระหว่างเราทั้งสองไม่มีผู้ใดผิดมหันต์ เพียงแต่จนแก่ใจ ตอนนั้นล้วนเป็นเบียร์ ยิ่งกว่านั้น ยังเป็นเบี้ยที่ถูกผลักให้ข้ามแม่น้ำไร้หนทางถอย สุยเสียกูเอ่ยกระทบกระเทียบ อ๋อฟังจากน้ำเสียง ตอนนี้เจ้าแปลงกายกลายเป็นคนวางเบี้ยแล้วอย่างนั้นหรือ สีเฟื่องเหนียนยิ้มแต่ไม่ตอบ ลุกขึ้นมองไปทางเหนือ ทางนั้นมีฐานที่มั่นหว่าจู ซีจิงจินฉานโจ เหนือขึ้นไปอีกก็เป็นราชสำนักของเปยมังแล้ว ฐานไถผิงจิ้งเอ่ยโพล่งขึ้นว่า สำหรับชนเผ่าเลี้ยงสัตว์เดรอน ราชวงศ์จงหยวนที่มั่นคงแข็งแกร่งใหญ่ไม่ใช่ภัยพิบัติอย่างหนึ่ง ทันทีที่ผู้ถือหางเสือเรือของราชวงศ์นี้ สนับสนุนให้สร้างความชอบทางชายแดน ขณะเดียวกัน รอบตัวก็มีแต่แม่ทัพผู้นำอัจฉริยะที่คิดหัวแทรกกระหน่ำใส่ทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ชายแดนย่อมเกิดควันเพลิงสงครามขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าฮ่องเต้จะเปลี่ยนไปกี่แซ่ก็ตาม การเข่นฆ่าสังหารระหว่างชนเผ่าเลี้ยงสัตว์และราชวงศ์ที่ทำนาเพาะปลูก ย่อมไม่เปลี่ยนแปลง สีเฟิ่งเหนียนส่ายหน้า เปลี่ยนแปลงได้ ฐานไถผิงจิ้งถามอย่างไม่เชื่อ เปลี่ยนได้หรือ สีเฟิ่งเหนียนชี้ไปทางเหนือ ขอเพียงพวกเราตีแผ่นดินผืนนี้ได้ จากนั้นสร้างทางหลวงสายใหญ่หลายสายทะลุเปยมัง ฐานไถผิงจิ้งทำหน้าคาดไม่ถึง เจ้าวิปลาสไปแล้วหรือ เขารีตา เอ่ยเสียงเบาว่า ข้าไม่ได้วิปลาส สมุหราชเลขาธิการหนุ่มที่เพิ่งเข้ามาบริหารราชการในตอนนั้นต่างหากที่วิปลาส ปีนั้นต้องเลือกระหว่างสีเซียวและกู้เจี้ยนถัง ว่าจะให้ผู้ใดมารักษาการประตูตะวันตกเฉียงเหนือ ราชสำนักก็โต้แย้งถกเถียงกันไม่หยุด พ่อตาของจางจี้ลู่ซึ่งเป็นสมุหราชเลขาธิการคนก่อน และจางจี้ลู่ลูกเขยที่เป็นสมุหราชเลขาธิการคนต่อมา ต่างยืนกรานต่อต้าน ไม่อยากให้ท่านพ่อข้าเป็นอ๋องต่างแซ่ แต่ข้ามาทราบเบื้องลึกเบื้องหลังเอามาสายมากแล้ว ในกลุ่มต่อต้าน มีคนผู้หนึ่งเกลี้ยกล่อมสมุหราชเลขาธิการคนก่อนที่เกษียณกลับบ้านเกิด แต่ยังคงน่าเกรงขามในแวดวงขุนนาง ให้สนับสนุนสีเซียวเป็นอ๋องต่างแซ่ คนผู้นี้ก็คือจางจี้ลู่ เนื่องเพราะจางจี้ลู่ขุนนางบุญผู้ไม่เคยเข้าร่วมทัพผู้นี้ มีความทะเยอทะยานถึงขั้นแม่ทัพบูก็ไม่อาจจินตนาการ จางจี้ลู่ในวัยหนุ่ม จะใช้เปยเหลียงเป็นกองหน้ารุกโหมโจมตีเปยมัง ให้ทัพอาชาเหล็กเปยเหลียงเป็นกำลังหลักในการบุกเปยมัง ใช้การนี้เพื่อลดการสูญเสียกำลังทหาร และแรงกดดันด้านการส่งกำลังบำรุงของหลี่หยาง ภายใต้ข้อแม้นี้ จางจี้ลู่ให้ราชสำนักอนุญาตไกลๆ ให้สีเซียวแทรกซึมซีสูและหนันเศร้าอย่างพอเหมาะพอควร สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างชัดถ้อยชัดคำต่อไป ท่ามกลางสถานการณ์ที่จางจี้ลู่ในวัยหนุ่มและเปยเหลียงต่างรู้แน่แก่ใจ หลายๆเรื่องไม่อาจต่อต้านขัดขืน ในบรรดานั้น สกุลหานที่จงรักภักดีมีแนวคิดอนุรักษ์นิยมและดื้อด้านจนเกินไป ไม่อยากทุ่มเทรากฐานทั้งตระกูลไปเปล่าๆเพื่อสกุลสีของเปยเหลียง พอทันทีที่ประนีประนอมกันได้ ฐานหน้าเสาหลักทางทหารตอนเหนือของสกุลหานย่อมสั่นคลอน สกุลหานที่ต่อสู้กับชนเผ่าเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนมาหลายรุ่น อาจกลายเป็นเมฆหมอกผ่านตาหายวับไปอย่างรวดเร็ว เพิ่งทราบว่า ตอนนั้นสกุลสีเดินทางถึงเปยเหลียง ผู้นำสกุลหานและสหายอีก2 คน ยังร่วมดื่มสุราสวนเสสนทนากับท่านพ่อข้า หากข้าจำไม่ผิด คู่มั่นคู่หมายวัยเยาว์คนแรกของข้า ไม่ใช่องค์หญิงในวังหลวง แต่เป็นแม่นางน้อยผูกแกละที่เอาแต่หลบหลังบิดาและโผล่มาครึ่งหน้าทำหน้าทะเล้นใส่ข้า สีเฟิ่งเหนียนสอดมือเข้าชายแขนเสื้อ ตอนแรกเรื่องราวยังไม่แตกหัก สกุลหานเองพยายามดิ้นรนอย่างมาก จากนั้นหยวนเปินซีก็ขัดขา หวางเล่จางจี้ลู่อย่างโหดเหี้ยม จนท่านพ่อข้าเคลื่อนทัพอาชาเหล็กข้ามเขตไปช่วยลูกหลานสกุลหาน ทุกอย่างก็สายไปเสียแล้ว สีเฟิ่งเหนียนมองท้องฟ้า ตอนเด็ก ข้ามักฝันถึงแม่นางน้อยผูกแกละที่โผล่มาครึ่งหน้า ใบหน้านั้นเต็มไปด้วยโลหิต นางเอาแต่ร้องไห้ บอกข้าว่าเจ็บปวด เขาเอ่ยหยันตนเอง เมื่อก่อนกลัวว่าจะฝันร้ายถึงนาง จนต่อมาอยากฝันเห็นนางสักครั้ง ก็ทำไม่ได้แล้ว เขาค้อมเอวลงเล็กน้อย เหมือนแบกรับน้ำหนักไม่ไหวและเหมือนนึกถึงใครบางคน ตอนเล็กๆยังไม่ประสา เอ่ยวาจาเพราะโมโหไปตั้งมาก ยังเอ่ยต่อหน้าสีเซียว ความหมายโดยรวม คือข้าเป็นลูกชายสีเซียวนับว่าโชคร้ายไป8ชาติ ข้าโชคร้าย ท่านแม่ข้าก็โชคร้าย พอโตแล้ว ถึงพบว่าสีเซียวทำดีจนไม่อาจดีไปกว่านี้แล้ว สิ่งที่ให้ข้าได้ เขาผู้เป็นพ่อล้วนให้ข้าแล้ว เขามักเล่าว่าตอนหนุ่มๆฮึกเหิมห้าวหาญ รบชนะมามากเท่าใด แต่ตอนนั้นข้ามักไม่มีความอดทนฟังเรื่องจุกจิกเหล่านี้ พอรำคาญก็บอกว่า ชายชาติอาชาในไม่เอ่ยวีรกรรมเก่าก่อน ไม่ต้องพูดพล่ามอีกแล้วได้หรือไม่ ผู้มีสายตาแหลมคมและคนฉลาดทั้งโลกล่าต่างเย้ยหยันว่าสีเซียวโง่เขลา ช่วยฮ่องเต้พระองค์ก่อนบุกเบิกใต้ล่า ผลคือถูกโอรสของฮ่องเต้นั่นกีดกันราวเป็นโจรมา20 ปี อันที่จริงทุกคนรู้แน่แก่ใจว่า สีเซียวไม่มีทางกบฏ หากเขาคิดกบฏจริง แผ่นดินจงหยวนคงได้เห็นภาพเหนือใต้ขีดแม่น้ำแบ่งเขตแดนไปนานแล้ว แต่ยิ่งเป็นแบบนี้ หลีหยางยิ่งได้คืบจะเอาศอก ดังนั้น โอรสสวรรค์สกุลเจ้าถึงได้ให้เจ้าข่ายถือโถเงินไป4 อี ให้เฉินจือเป้าตัดเส้นทางถอยของเปยเหลียง บีบให้30 หมื่นนายของทัพอาชาเหล็กสกุลสีต้องต่อสู้จนสิ้นกับเปยมัง ฮ่องเต้ทรงใช้วิธีนี้ช่วยเจ้าจ้วนให้ได้สวมชุดมังกร ให้ขุนนางในราชสำนักของเจ้าจวน ไม่มีพวกที่มีความชอบเกินหน้าเกินตาฮ่องเต้อย่างสีเสียว ไม่มีขุนนางบุญที่มีจิตใจห่วงใยราษฎรในใต้หล้าอย่างจางจีลู ในแผนที่จะไม่มีขุนนางใหญ่กุมอำนาจชายแดน ไม่มีฟานอ๋องที่หมายปองบัลลังก์มังกร เหลือเพียงเปยหมังที่กำลังดั้งเดิมเสียหายอย่างหนักหน่วง ฮ่องเต้ทรงอยากให้เจ้าจวน สำเร็จภารกิจใหญ่ที่แม้แต่ราชวงศ์ต้าฉินราชวงศ์ต้าเฟิ่งก็ยังทำไม่ได้ สีเซียวเคยกล่าวว่าฮ่องเต้ในตอนนี้พระใจกว้างไม่สู้ฮ่องเต้พระองค์ก่อน แต่ก็เป็นฮ่องเต้ที่ไม่เลวอย่างแท้จริง พูดพูดไปแล้วก็ยอบตัวลง กอบสายขึ้นมากำแน่นในมือ สุยเสียกู่ถอนหายใจแผ่วเบา ฐานไถผิงจิ้งหันขวับ มองไปที่ไกล มีม้า10 กว่าตัวมุ่งมาทางนี้ เกาะเหล็กเปลอะโลหิต ดาบธนูหน้าไม้เก่าโทรม สีเฟิ่งเหนียนลุกขึ้น ทหารม้า10 กว่านาย ที่คิดดื่มและเติมน้ำจากแหล่งน้ำอันมีค่าแห่งนี้ หลังจากเห็นกลุ่มของสีเฟิ่งเหนียนแล้ว ก็ต่อสู้ขัดแย้งในใจ หากไม่มีน้ำ พวกเขาและม้าศึกย่อมต้านทานการไล่ล่าสังหารของพลคอกจิ้งจอกทมิฬของฝ่ายศัตรูที่อยู่ห่างออกไปหลายลี้ไม่ได้ ทหารม้าบนม้าหัวขบวนผายมือ นำขบวนไปทางแหล่งน้ำ14ทหารม้าที่กระหายจนสิ้นเรี่ยวแรงพลิกตัวลงจากหลังม้า ขณะเติมน้ำเข้าถุงหนังและให้ม้าศึกดื่มน้ำ ก็มีคนจับจ้องพวกสีเฟื่องเหนียนอย่างระวัง เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิด ที่นี่คือชายแดนราชสำนักใต้ นับว่าอยู่ห่างจากชายแดนเป่ยเหลียง โอกาสที่จะได้พบพวกเดียวกัน ก็คงพอๆกับโอกาสที่จะได้พบพวกป่าเถื่อนทางเหนือในเขตแดนเป่ยเหลียง14นายนี้เป็นทหารม้าเกราะเบาและพกหน้าไม้เบา แต่ละคนรูปร่างกำยำสูงใหญ่เชี่ยวชาญการขี่ม้า ที่หวางเอวแขวนดาบเป่ยเหลียงรุ่นใหม่ล่าสุด เห็นได้ว่าเป็นพลหน้าไม้สัญจรชั้นยอดที่สุดของทัพชายแดนเป่ยเหลียง ทว่า คราวนี้คงถูกฝ่ายศัตรูอย่างน้อย100 คนขึ้นไปไล่ล่าสังหาร แต่ละคนต่างบาดเจ็บ ม้าศึกตัวหนึ่ง มาถึงแหล่งน้ำก็ซวนเซไปมาหลายครั้งก่อนล้มลงตายคาที่ ผลหน้าไม้สัญจรเจ้าของม้าสะกดกั้นน้ำตา ไม่มองม้าศึกแสนรัก ผลหน้าไม้สัญจรอีก2 คน มอบธนูหน้าไม้ที่เสียหายน้อยกว่าให้เขา ผู้ที่สูญเสียม้าศึก ย่อมไม่อาจรอดชีวิตกลับไปชายแดน และเป็นไปไม่ได้ที่ขากลับจะขี่ม้าตัวเดียวกับสหาย หากทำเช่นนั้นเท่ากับทำร้ายสหายให้ตกตายไปด้วย ผลหน้าไม้สัญจรที่เสียม้าศึก สะพายหน้าไม้เรียบร้อยแล้ว ก็ลูบดาบเปยเหลียงตกวางเอว ฉีกยิ้มให้สหายคนอื่นๆจากนั้นก็หมุนตัววิ่งไปทางพลคอกจิ้งจอกทมิฬที่ตามไล่ล่าสังหาร เพื่อสกัดกั้นไม่ให้พลหน้าไม้สัญจรเปยเหลียงส่งข่าวทางการทหารกลับไป ในตอนนี้เอง หัวหน้าหมวดพลหน้าไม้สัญจรก็ได้ยินคุณชายหนุ่มท่วงท่าไม่สามัญเอ่ยว่า ข้าขอแลกม้า3 ตัวกับดาบเปยเหลียงสักเล่มของพวกเจ้า ว่าอย่างไร หัวหน้าหมวดอึ้งงันไป ถามว่า เจ้าก็เป็นคนเปยเหลียงหรือ สีเฟื่องเหนียนพยักหน้า คนเหลียงโจแท้ๆหัวหน้าหมวดเอ่ยอย่างรวดเร็ว ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ดาบเปยเหลียงให้เจ้ายืมก่อน แต่หวังว่าคุณชายจะไปพบข้าที่ด่านเฟิ่งหลาง ข้าชื่อจูเกิง ครั้งนี้ข้าและพี่น้องติดค้างหนี้ชีวิตเจ้า ม้าของคุณชายนั้นทองพันช่างยากซื้อหา ต่อให้ทุบหม้อขายเหล็กก็ยังซื้อหาไม่ได้ ชีวิตนี้ข้าคงตอบแทนบุญคุณครั้งนี้ไม่หมด จูเกิงไม่ใช่คนไร้เหตุผล แต่กล้ากล่าวว่าต่อไปจะไปช่วยคุณชายสังหารพวกป่าเถื่อนทางเหนือ30 คน จากนั้น ก็หันไปเรียกพลหน้าไม้สัญจรที่วิ่งเข้าหาฝ่ายศัตรู หลีถิงจีใส่หัวกลับมา ขึ้นม้ากลับด่านเฟื่องหลังพร้อมข้า สีเฟื่องเหนียนมอบม้า3ตัวให้จูเกิง ขณะมอบสายบังเหียน ก็เอ่ยวาจาที่จูเกิงฟังไม่เข้าใจและไม่ทันขบคิดลึกซึ้ง ผลหน้าไม้สัญจร1หมวด50นายเป็นค่าติดค้างพวกเจ้า36ชีวิต14พลหน้าไม้สัญจรบนหลังม้าประกบมือคำนับขอบคุณ จูเกิงยังไม่ลืมเอ่ยเตือน คุณชายระวังด้วย ด้านหลังห่างไปอย่างมาก2ลี้ มีพลคอกจิ้งจอกทมิฬ60นายและทหารม้าเบาเปยมัง300นาย สีเฟื่องเหนียนพยักหน้า รอจนทั้ง14คนจากไปไกลแล้วก็มองม้าศึกที่บาดเจ็บ2ตัว หันไปมองฐานไถผิงจิ้งและสุยเสียกู่ รบกวนผู้อาวุโสทั้งสอง ส่งม้า2ตัวนี้ไปยังด่านเฟิงหลาง จากนั้นไปรอข้าที่จวนผู้พิทักษ์แดน สุยเสียกู่กำลังจะเอ่ยคำแต่ถูกฐานไถผิงจิ้งปลายสายตาเย็นชามองปราดหนึ่ง จึงได้แต่กลืนวาจาลงท้อง มือขวาสีเฟื่องเหนียนถือดาบเปยเหลียงที่ขอยืมมา ก้าวเดินช้าๆไปข้างหน้า มือซ้ายที่กำทรายไว้คลายนิ้ว เม็ดทรายร่วงกลูตกพื้น เขาเดินตามลำพังเข้าหาทหารม้า300กว่าคนนั้น ฤดูวสันต์ปีหน้า ต้นผีผาในอุทยานจะแตกยอด ดอกใหม่จะบานอีกครั้ง ปีถัดไป ฤดูวสันต์ยังคงเดิม เพียงแต่ไม่ทราบจะได้เห็นด้วยตาหรือไม่